สำหรับเจ้า D-Max นะครับ 4 ประตูนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ปี 2016 ครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผ่อนเริ่มต้นถูกมากเพียงแค่ 6,800 บาท รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับเดือนสุดท้ายของปีนะครับเดือนธันวาคมนี้นะครับแอดมินไฟนะครับก็มีรถนะครับดีๆนะครับเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจได้รับชมกันนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับสำหรับ D-Max 1.9S นะครับ Cab 4นะครับตัวเตี้ยปี 2016 นะครับจัดทรงมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะแจ่มจริงๆนะแอดมินไฟขออนุญาตเปิดราคาก่อนเลยนะตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคันนี้แอดมินไฟขายอยู่ที่ 540,000 บาทครับลูกค้าจะได้ผ่อนเริ่มต้นปีแรกอยู่เพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นนะจะสวยแจ่มขนาดไหนนะภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ภายในห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวแอดมินไฟพาไปชมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแอดมินไฟนะครับพาเริ่มชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับในส่วนของด้านหน้าตัวนี้เนาะก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ใส่กิ๊กเลยนะครับตัวนี้กริบๆเลยนะครับ ไฟคู่หน้านะครับ จะเป็นแบบ ฮาโลเจนนะครับ นี่เลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างเนาะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับคันนี้ นะครับโฉมก่อนปัจจุบันเนาะตัวนี้ หล่อๆเลยนะครับปี model year 2016 นะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลยกิ๊บๆอย่างนี้เลยนะครับ สีเทาเดิมโรงงานนะครับ แจ่มๆครับ4ประตูคันนี้ นี่เลยกริบๆด้านหลังสวยๆนะครับ มีของตกแต่งนะครับค้ำท้ายนะครับเป็นแบบไทเทเนาะตัวนี้นะหลบป้ายนะครับเรียบร้อยเลย สวยๆคันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดี ปั๊บนี่นะครับภายในห้องโดยสารนะโอเค นี่ คันนี้นะครับ ไม่แท้เลยนะครับ 83,500 กิโลเนาะตัวนี้นะครับแจ่มๆนะครับสตาร์ทนิดหนึ่ง เสียงเพราะมากนะ นี่เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เดี๋ยวพามาฟังเสียงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ เพราะๆนะครับตัวนี้ขับสนุกแน่นอนนะครับ ดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังครับ กว้างๆแจ่มๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับกริบๆอันนี้ต้องบอกเลยว่ากริบๆจริงๆครับสวยมากครับตัวนี้ เบาะเบอร์ยังดูสะอาดนะครับสวยๆเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวพาดู ห้องเครื่อง นี่นะครับภายในห้องเครื่องนะครับ กริบๆนะครับเครื่องอย่างเงียบเลยอะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้า D-MAX 1.9 S นะครับ Cab 4นะครับปี 2016 ลำนี้นะครับแอดมินไฟนะครับขายในราคาสุดคุ้มเพียง 540,000 บาทเท่านั้นครับ 540,000 บาท ลูกค้าจะได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นนะครับในเงื่อนไขดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีแรกนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะสำหรับเจ้าคันนี้แอดมินไฟแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้อีก 1 ปีนะครับพร้อมดูแลเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแอดมินไฟนะครับคันนี้นะยังแถมนะครับโปรโมชั่นนะครับวัว 1 ตัวมูลค่า 20,000 บาทให้อีกด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจต้องบอกเลยว่าคันนี้นะรีบเลยนะครับไปไวมาไวแน่นอนครับโอเคครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะดูรถคันไหนนะครับเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์แจ้งเราด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าแอดมินไฟมาจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันนะครับกว่า 22 สาขาทั่วภาคอีสานตอนล่างและตอนกลางนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้แอดมินไฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ